มาดูบรรยากาศการสอบเข้าม หนึ่ง บ้างครับที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรียังคงคึกคักนะครับแต่ห้ามผู้ปกครองเข้าโรงเรียนเพื่อลดความแออัดและก็ยังคงปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด นี่คือบรรยากาศการสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อระดับชั้นม หนึ่ง จังหวัดชลบุรีครับก็ยังเป็นไปด้วยความคึกคักตั้งแต่เช้าครับทางด้านของผู้บริหารโรงเรียนเองก็ยังคงเข้มงวดนะครับเรื่องของมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทั้งเรื่องของการรักษาระยะห่างด้วยการจัดโต๊ะสอบ นักเรียนเองที่เข้าสอบคัดเลือกก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนในขณะที่โรงเรียนชื่อดังในอำเภอศรีราชาก็คือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรีตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี อนุญาตให้ผู้ปกครองเดินทางมาส่งบุตรหลานได้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็เพื่อ เผื่อเวลาให้กับนักเรียนที่จะเข้าสอบจะต้องผ่านจุดตรวจคัดกรองโรคซะก่อนนะครับโดยจุดคัดกรองที่เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายให้กับเด็กนักเรียนเพื่อที่จะคัดกรองก่อนที่จะเข้าสอบครับ นายวันชัยทันสมัยครับผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี บอกว่าปีนี้ครับมีนักเรียนสมัครสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับชั้นม หนึ่ง รวม แปดร้อยสิบหก คนแต่ทางโรงเรียนเนี่ยสามารถรับเข้าเรียนได้เพียง สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งโรงเรียนเองก็ได้จัดทีมคณะครูมาคอยอำนวยความสะดวกให้คำแนะนำให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับอาคารสอบโดยทางผู้ปกครองที่มาส่งลูกหลานเข้าสอบนะครับก็เข้าไปภายในโรงเรียนไม่ได้นะครับส่งได้แค่หน้าอาคารและทางโรงเรียนเองก็จัดให้นักเรียนนั่งสอบแบบเว้นระยะห่างนะครับเพียงห้องละ ยี่สิบ คนก็เพื่อเป็นการลดความแออัดและก็ยังคงปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดครับ